วันนี้ณบริเวณชั้นหนึ่ง อาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์ โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ เขตหลักสี่ กรุงเทพมหานคร มีคณะบุคคลจากหน่วยงานองค์กรต่างๆ ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนทั่วไป เดินทางไปลงนามถวายพระพร สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ขอให้พระองค์มีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงในเร็ววันหลังจากเสด็จไปทรงเข้ารับการผ่าตัดพระบาทและข้อพระบาทซ้าย ณ โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ เมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามแถลงการสำนักพระราชวัง และอยู่ในช่วงทรงรับการถวายการฝึกทำกายภาพบำบัด ณ โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ อาทิ สภาสถาปนิก สภาสมาคมสตรีไทยดีเด่นแห่งชาติ สมาคมสภาแม่ดีเด่นแห่งชาติ ในพระอุปถัมภ์ พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธานารีนาถ ท่านผู้หญิงจงกลกิติขจรและครอบครัว สมาคมนักเรียนเก่าสหรัฐอเมริกา ในพระบรมราชูปถัมภ์ องค์การบริหารส่วนตำบลทรงคนอง จังหวัดสมุทรปราการ หมู่ยุวกาชาด โรงเรียนสุเหร่าปากคลองลำรี อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี ฝ่ายบริการกลางราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ และวิทยาลัยพยาบาลกองทัพบก ทั้งนี้ทางสำนักพระราชวังได้จัดสถานที่ลงนามถวายพระพรไว้สามแห่ง คือบริเวณชั้นหนึ่ง อาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์ โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ เขตหลักสี่ กรุงเทพมหานคร ณ ห้องรับรองชั้นสอง อาคารวิจัยเคมี สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ เขตหลักสี่ กรุงเทพมหานคร และที่อาคารสำนักงานหนึ่ง ชั้นหนึ่ง พระตำหนักจักรีบงกช อำเภอเมืองปทุมธานี จังหวัดปทุมธานี โดยเปิดให้ลงนามถวายพระพรทุกวัน ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที